พี่เพชรนิรันดร์ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างพี่วันนี้ครับ
ก็ใหญ่ครับ ต่อยยาก
อืม
สูงครับ
แล้วก็เป็นเพราะสภาพอากาศด้วยพี่ไม่ได้ชกกลางวันมากี่ปีแล้วพี่
ประมาณสามสี่ปีได้ครับ
สามสิบปีตรงนี้ก็มีผลพอสมควรแล้วเนาะ
ก็ไม่ไม่หรอกครับ ไม่
ไม่มีผลใช่ไหมพี่ชกกลางวันเขาใหญ่ด้วยอะไรด้วยอาวุธไหนเลยที่สร้างความหนักใจให้เราครับพี่
ไม่ไม่ ก็สูงเนี่ยครับต่อยยาก
หนึ่งสองก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะพี่
ครับ เข้าทางเขาด้วย
หมดไหมพี่วันนี้ครับ
ไม่ไม่ครับ
ไม่หมดแต่ว่ายากบรรยากาศด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยหลายๆอย่างนะพี่นะ
เจ็บหัวไหล่เจ็บ
โดนอะไรครับพี่
โดนบวกศอกเนี่ย
ช่วงช่วงยกไหนครับ
ยกสี่ครับ ช่วงกลางยกสี่ตรงนี้ครับ
ทำให้ล็อกล็อกล็อกได้ยากเลยนะพี่นะ
ครับ
อันติเดินปั๊มปั๊มได้เสียงเฮก็น่าจะได้ลุ้นกว่านี้นะพี่นะมีอาชีพไหมพี่ที่มุมเมื่อกี้
ก็มีครับ สามแสน
สามแสนบาท
ครับ
เสียดายนะพี่
ครับ
อ่ะพี่พูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามเชียร์วันนี้หน่อยครับผม
ก็ ขอโทษพ่อรัน ขอโทษ ทุกๆคนที่ให้กำลังใจครับ วันนี้ ผมทำไม่ได้ครับ ต้องขอโทษด้วย
อ่ะพี่เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมและทีมงานทุกคนครับ